สวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชง Perfect Car นะครับ เราอยู่กันที่โชว์รูมรถมือ2นะครับ Perfect Car นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยลาซาน 87 นะครับ ถนนสุขุมวิท 105 นะครับ เขตบางนาแขวงบางนากรุงเทพมหานครนะครับผมก็อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวนะครับ รถกระบะทำกินนะครับ แบรนด์โตโยต้านะครับ ก็เป็นคันนี้เลยนะครับที่เห็นกันนะ คันนี้นี่เป็นโตโยต้านะครับ REVO 2.4J นะครับ เป็น Single Cab นะครับ หรือ REVO หัวเดี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมรถปี 2019 นะครับ มาในตัวสีขาวนะครับ ก็ มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็หลักๆนะครับโฉมหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาจากตัวปี 2016-17 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวก่อน minor change นะครับเพราะเป็นตัวปี 2019 เลยนะครับโฉมหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ หัวเดี่ยวตัว J นะครับ กระจังหน้านะครับ แล้วก็กันชนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ แตกต่างจากตัวรถนะครับผม นะครับ ก็เป็นตัวเริ่มต้นของหัวเดี่ยวนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ REVO นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับหลอดไฮโดรเจนนะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ในโคมเดียวกันนะครับผม นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้านะครับ หรือแฟนเพจของ Perfect เรานะครับ ต้องการนะครับ สนใจคันนี้จริงๆ อยากจะได้ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไม่ยากนะครับ เราจัดการแถมให้ได้เลยนะครับผม ก็มาดูในส่วนของข้างๆรถกันนี่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ เดิมทุกอย่างนะครับ ล้อก็ยังเป็นล้อกระทะเดิมๆจาก Toyota นะครับผม แต่ที่สุดพิเศษเลยคันนี้นะครับสำหรับเจ้ากระบะหัวเดี่ยวคันนี้ก็คือ มีตู้ทึบมาให้แล้วนะครับพร้อมออกไปวิ่งงานได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถร่วมนะครับ วิ่งร่วมกับบริษัท เคอรี่นะครับ ขนส่งต่างๆนะครับแฟลชเอ็กเพรสอะไรอย่างนี้นะครับ ออกรถกับเราไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตู้ระบุลงเล่มลงสำเนาเรียบร้อยนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฉมสีขาวนะครับกระจกก็ เป็นสีดำด้านนะครับ สวยงามนะครับ ใหม่กริปกันไปเลยนะครับผม นี่นะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตู้สแตนเลสนะครับ ตู้สแตนเลสพร้อมใช้งานเลยนะครับ ทาง Perfect เราจัดการให้เรียบร้อยนะครับผมออกไปวิ่งงานได้เลยนะครับ ก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบถ้วนนะครับ Toyota นะครับ Hilux Revo นะครับครบถ้วนเลยนะครับ พิเศษหน่อยนะครับคันนี้ก็ติดกล้องหลังมาเพิ่มเติมให้นะครับ มีจอแสดงผลอยู่ที่กระจกหน้ารถนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในตู้กันดีกว่านะครับ พร้อมใช้งานจริงหรือเปล่า นี่นะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นไม้อัดนะครับผม นะครับอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานไปบ้างนะครับแต่ว่า แน่นอนนะครับเอาไปบรรทุกของใช้งานนี่ สวยๆกันไปเลยนะครับแม็กไลเนอร์ไม่ได้มีรอยเยอะแยะมากมายนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับด้านขวาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นตัวหัวเดี่ยวนะครับก็ กระบะเนี่ยจะยาวกว่าตัวแคปนะครับสามารถบรรทุกของได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผม สามารถบรรทุกของได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูภายในรถกันดีกว่านะครับว่ารถปี 2019 เนี่ยในห้องโดยสารนะครับจะมีความใหม่ขนาดไหนนะครับผมไป นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ภายในของเจ้า TOYOTA REVO หัวเดี่ยวคันนี้นะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านะครับรถคันนี้ปีค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 39,578 กิโลเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับทั้งบานซ้ายและขวานะครับจะเป็นไฟฟ้านะครับบานคนขับเป็นออโต้นะครับ เป็นออโต้เลยนะครับผมโอเคนะครับมาดูที่ตัวคอนโซลนะครับเริ่มจากคอนโซลฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันฝั่งซ้ายนี่จะมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็จะมีเก๊ะนะครับ เปิดได้นะครับ ทั้ง2จุด ข้างล่างสามารถเก็บของนะครับ book service ก็ยังมีอยู่นะครับผม โอเคแล้วก็จะมีแอร์แบ็กนะครับในส่วนของคนนั่งข้างก็จะมีแอร์แบ็กด้วย1จุดนะครับผม แล้วอีก1จุดอยู่ตรงไหนก็จะอยู่บริเวณหัวเข่าของคนขับนะครับก็จะมีอีก1จุดนะครับผม แล้วมาดูคอนโซลกลางกันนะครับก็ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับก็ที่เห็นนะครับก็จะเป็นนาฬิกานะครับสามารถตั้งเวลาดูในรถได้นะครับแล้วก็ ไฟฉุกเฉินนะครับถัดลงมาก็จะเป็นไฟแสดงโชว์แอร์แบ็ก ตัวนี้สามารถปิดเปิดได้นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับ วิเศษหน่อยนะครับพิเศษขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยวนะครับแคปหรือ4ประตูนะครับก็หน้าจอก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เล่นได้ครบทุกโหมดนะครับผมนี่นะครับบลูทูธก็เชื่อมต่อได้นะครับ AM FM บลูทูธนะครับแผ่น CD นะครับ USB AUX นะครับ ได้หมดเลยนะครับนี่นะครับก็เล่นได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับบอกได้เลยว่าวิ่งงานไปฟังเพลงกันไปเพลินๆครับผม ก็อย่างที่บอกเจ้าคันนี้นะครับ มีเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือในส่วนของกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอของกล้องด้วยนะครับมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้จริงไหมนะครับเพียงแค่คุณเข้า เกียร์ถอยปึ้ง นี่นะครับ จะมีระยะบอกด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็นอกจากลูกเล่นนะครับที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับของเราเนี่ยก็ อยากให้ดูในส่วนของคอนโซลนะครับแล้วก็ตัวเบาะตัวพวงมาลัยนะครับบอกได้เลยว่าใหม่ๆกริบๆกันไปเลยนะครับเพดานรถนี่ยังสะอาดนะครับไม่มีความสกปรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู หน้าห้องเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรนะครับแล้วก็ ปรับแต่งมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปดูกันครับผม นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้องเครื่องของ Revo คันนี้นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตรนะครับ 2,400 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับระบบ VN Turbo นะครับ ก็ รถปี 19 ฮะห้องเครื่องใหม่กริปกันไปเลยนะครับผม ของเรานะครับมี warranty การันตีนะครับเรื่องของ ไม่มีรถชนหนักนะครับเข้ามาแน่นอนอย่างเช่นเจ้าคันนี้เลยนะครับรอยอาร์ครอยน็อตนะครับยังอยู่ที่เดิมจุดเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ ใหม่ๆกันไปเลยนะครับน้ำยา coolant นี่ยังแบบว่าใช้งานได้อีกนานนะ นะครับ โอเคนะครับเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับถึงจะเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่บอกได้เลยว่าตอบสนองทุกการใช้งานนะครับสำหรับ Toyota REVO คันนี้นะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ กำลังแรงม้าเนี่ยก็ไม่ได้หย่อนไปกว่าใครนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปสรุปราคาเจ้าคันนี้กันดีกว่าว่ามีราคาอย่างไรบ้างนะครับบอกโปรโมชั่นให้ด้วยวันนี้นะไป นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ REVO นะครับรถกระบะทำกินนะครับเป็นกระบะยอดนิยมนะครับตัวนี้นะครับย้ำรุ่นและราคากันอีกทีนะครับ TOYOTA REVO 2.4J นะครับ Single Cab นะครับเกียร์ MT เกียร์ธรรมดานะครับปี 2019 นะครับเลขไมล์ 30,000 นิดๆนะครับผมตัวนี้นะครับราคานะครับขายอยู่ที่ 497,000 บาทเท่านั้นนะครับ 497,000 บาทนะครับถามว่าถ้าสนใจ รถ REVO คันนี้จริงๆนะครับ ส่วนมากเลยคำถามแรกที่จะเจอกันก็มีส่วนลดไหมนะครับคันนี้นะครับรับส่วนลดสูงสุดไปเลย 30,000 บาทนะครับจาก 497,000 บาทนะครับจะเหลืออยู่ที่ 467,000 บาทนะครับนอกนั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับมูลค่า 2,500 บาทให้อีกด้วยนะครับก่อนส่งมอบรถก็จะมีฟรีขัดเคลือบสีนะครับลบรอยลงแว็กให้อีก 2,500 บาทนะครับฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับบวกไส้กรองนะครับมูลค่า 2,500 บาทแถมเงินให้ฟรีๆไปเลยนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับ ฟรีดาวน์ได้สบายๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจ TOYOTA REVO คันนี้นะครับก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับผู้ชงที่ปรึกษาการขาย Perfect Car นะครับตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจนะครับของ Perfect ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ คอยติดตามเราไว้ด้วยนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมีรถเข้าใหม่คุณจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับผมยังไงฝากติดตาม Perfect Car เราไว้ด้วยครับสวัสดีครับ